หนุ่มถูกรางวัลที่หนึ่งขอลาออกไปบวชหาความสงบหลังมีแต่คนแห่มาหา จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เพจ เฟซบุ๊ก อู่สปีดไทยบอดี้เพ้นท์เคาะพ่นสียูเทิร์นหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้วได้มีการโพสต์แสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นพนักงานช่างของอู่ท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีโดยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกหกรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลขแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้าจำนวนหนึ่งใบได้รับเงินรางวัลไปกว่าหกล้านบาทล่าสุดทางเพจก็ได้มีการโพสต์อีกว่าช่างนั้นผู้โชคดีแห่งปีหกหกแวะกลับมาขอลาบวชขออนุโมทนาบุญกุศลในการบวชครั้งนี้ด้วยและขอฝากขอบคุณทุกคนที่ร่วมแสดงความยินดีเงินรางวัลส่วนใหญ่ได้ใช้ซื้อที่ดินไปแล้วทั้งนี้มีรายงานว่าหนุ่มคนดังกล่าวได้ตัดสินใจลาออกและเตรียมที่จะไปบวชหาความสงบเนื่องจากพอมีข่าวว่าตนถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีแต่คนมาหาส่วนเงินรางวัลที่ได้มาก็วางแผนจัดการเรียบร้อยแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ